ตอนนี้เรามาบ้านพักนะครับบ้านพักเราชื่อว่าหนานพัทลุงครับ
โอ้ค้างคาวค้างคาวเต็มเลย โอ้ยหนึ่งฟองฟองฟอง
โหขึ้นมาแม่งโคตรสวยเลยว่ะ
ด้านล่างดีกว่านะมันเป็นที่นั่งเหรอ
จะรอดไหมทุกคนผมต้องจับกล้องดีๆแล้วนะตอนนี้อาจจะกล้องสั่นๆหน่อยนะครับ เป็นไรไหมนะเขาเป็นไรไหมนะ สวัสดีครับตอนนี้นะครับพวกเราก็หลังจากที่เรากินข้าวกันนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปหนานมดแดงนะครับหนานมดแดงคือที่ล่องแก่งนะครับอยู่ในจังหวัดพัทลุงนะครับอำเภอปากพยูน ปากพยอมนะครับมากัน5 คนครับตอนนี้
มีใครบ้างอ่ะ
นี่ครับ
ครับก็ได้จะเจอกันแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เปิดตากล้องถือเหมือนเดิมนะครับคือตอนนี้มันพูดลำบากมากเพราะว่าโคตรแว้นเลยอ่ะ
แบบแว้นกระบะซิ่งอะไรเงี้ย
ครับตอนนี้เราก็ผมก็ลงมา
ตลาดปากพยูนครับ
ปากตลาดปากพยูน
ใช่
ลงมาพักก่อนร้อนมากนั่งรถตอนนั้นเขามาเอาของกัน
เย็นมาก
ซื้อน้ำปะมาซื้อน้ำพักก่อนแป๊บนึง เป็นไงบ้างนั่งหลังรถ
เย็นสบาย
เย็นสบาย
ใช่
เป็นไงบ้างนั่งหลังรถ
ก็ตามสภาพครับประเทศไทย
เอ้ยเย็นจัดไม่ใช่อะ
เย็นสุดขั้วในแบบคุณ แต่ตอนนั่งอะเย็น ใช่
นะครับระหว่างรอน้ำนะครับผมก็มาเดินเล่นแป๊บนึง
มาเดินดู
มาที่อะไรเนี่ย อะไรนะ
ท่าเรือปากพยูน
ท่าเรือปากพยูนครับ ร้อนดีครับ สุดยอดเลย คิดว่าตอนเย็นน่าจะสบาย
นี่ลง
ลมน่าจะ แรงอยู่ตรงนี้
เมื่อก่อนเป็นท่าเรือเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมมันพังอ่ะ
นานแล้ว
เมื่อก่อนตอนไหนก่อนต้นเกิดเหรอหรือว่าอะไร
โหนานแล้วอะ
ใครทำพัง
หน้าโพไซดอน
เต้นเหรอ
ไฟดอนไฟดอนด้วยอ๋อไฟดอนเหรอ
ใช่เขามาว่ายน้ำเล่นไงชนหัวชนแตกตรงนี้หน้ารอยชน
อ๋อ อ๋อ
บุบเอายุบเลย
นะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ได้สาระอะไรเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ได้น้ำแล้วนะครับเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ เจอที่นู่นนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับ หลังจากนั่งรถมาสักพักหนึ่งตอนนี้เรามาบ้านพักนะครับบ้านพักเราชื่อว่าหนานพัทลุงครับ แต่เราก็มาถึงที่นี่แล้วเราก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่เราจะไม่รีวิวห้องนะครับเราจะพาไปรีวิวกันนะครับ ว่าห้องเป็นยังไง ผมบอกก่อนว่าห้องที่ผมจองอ่ะมันจะเป็นห้องรวมห้องใหญ่นะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ ไป ไป ตอนนี้เราขึ้นไปข้างบนของที่พักแล้วนะครับ เราจะไปกันอย่างไวๆนะครับ ที่พักที่เราจองไว้จะเป็นแบบอาคารหนึ่งเลยครับซึ่งจะมีแบ่งเป็น2ห้องนะครับ
ห้องละ
ห้องละ3เตียงครับ2เตียงละ2ที่นอน ทุกห้องนะครับ
ห้องน้ำอ่ะ
ก็จะมีแอร์แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ จะอยากดูห้องน้ำไหม
ห้องน้ำ
แล้วห้องน้ำในห้องนะครับ
ก็พื้นฐาน
ก็จะมีทุกอย่างพื้นฐาน basic ครับ แต่ค่อนข้างสะอาดนะครับ และดูเรียบหรูดี
เดินไปเดินไป
นะครับ ก็ทั้งสองห้องครับก็จะมีความเหมือนกันครับ <laughs> ก็จะมีความเหมือนกันนะครับ เหมือนกันสองแบบเลย แต่พิเศษคืออาคารหนึ่งนะครับ มันจะมี
เดี๋ยวคนเยอะ
อาคารมันจะมีโต๊ะให้เรากินเลี้ยงกัน ซึ่งถ้า อย่างเช่นผมนะครับ มากันเป็น แบบครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ย
จะเดินมาหากูเธอทำไมเนี่ยกูอุตส่าห์ถอย
มันจะมากันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ก็จะเหมาะครับ เหมาะกับนะครับเป็นแบบอาคารนะครับ มีโต๊ะที่นั่งมีทีวีร้องคาราโอเกะมี ลำโพงอะไรเรียบร้อยครับ แต่ข้างล่างก็มีห้องน้ำให้เข้าอีกครับ หลังจากนี้เราจะไป ล่องแก่งกันต่อนะครับ จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนนะครับ ติดตามกันนะครับ ใครที่ดูตอนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ ก็ไปล่องแก่งกัน นี่นะครับก็คือเขากำลังเอาเรือลงให้เรานะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งผมจะลงไปแล้วนะครับ จ๊ะเอ๋
ถามว่าแรงไหมหนึ่งมึงตอนกูยิงแล้วกูรู้สึกได้แล้วกูไม่ต้องพายแม่งก็ยังไหลอ่ะไอ้เหี้ย
อันนี้พายเรือแล้ว แต่เดี๋ยวผมว่าผมต้องจับกล้องดีๆแล้วล่ะครับ มันแรงมากเลยดู
ก็คือว่ากูรู้วิธีเบรกแล้วกูลืมแล้วเลยอย่างงี้
ใครมา
ไอ้เชี่ยเต้นไม่เอาเลยมา
ก็พายเรือกันดีๆนะครับต้องดูช่วงด้วยว่าช่วงไหนหน้ามันแรง ตอนนี้มันโคตรแรงเลย แต่ลมค่อนข้างเย็นนะครับ ตอนนี้ โอ้ยแต่น้ำแรงมากดูดิ เห็นไหมในกล้องอ่ะ นี่นะครับ นี่คือข้างหน้าเราครับคลื่นโคตรแรงเลยทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ ไปข้างหน้าไหมครับเห็นไป ข้างหน้ามีคลื่นแล้ว ไม่รู้ว่ากล้องจะรอดเปล่าเรือทางนู้นเรือทางนู้นเรือทางนู้น จะรอดไหมทุกคนผมต้องจับกล้องดีๆแล้วนะตอนนี้นะอาจจะกล้องสั่นๆหน่อยนะครับ ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา จับแล้วจับแล้ว รอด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  เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ยไอ้ รอดอ่ะรอดเฮ้ย ไม่รอดทุกคนพาเบอร์มาแล้ว พาเบอร์มาแล้ว ยังเห็นอยู่ไหมเนี่ย เมื่อกี้ครับเกิดอุบัติเหตุ <laughs> เล็กน้อยคนอื่นเขาไม่ล่วงกันทำไมเราล่วงวะ ตอนนี้ภาพจะเบลอๆหน่อยนะเพราะว่าเมื่อกี้ตกน้ำไปแล้วมันกล้องจะไอ้น้ำขึ้นนะครับ โอ้ยอีกแล้วเว้ย มาอีกแล้วขึ้น ไอ้นุ้ยกูขอละรอบนี้กูขอละอย่าพึ่ง เอ้ย เฮ้ยรอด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 เว้ย กูรอด ระวังโทรศัพท์ด้วยนะครับ ครับผม มาแล้วด่านที่4 โอ้ย เฮ้ยเหี้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนความแล้วครับ โอ้โห อย่างโหดเมื่อกี้ เมื่อกี้เรือแม่งกระแทกขาโคตรโหด เอ้ย เอ้ย
จะตายไม่ได้
ในความสนุกของที่นี่นะทุกคนก็จะเป็นแนวคลื่นๆอย่างเงี้ยครับลุ้นว่าจะคว่ำหรือไม่คว่ำครับ แอดเวนเจอร์หน่อยๆ
อ๋ออยู่นี่ใหญ่ต้น
เขาก็จะมาเป็นช่วงๆครับที่แบบว่าจะมีคลื่นแรงแต่ว่าพอเป็นหน้านี้ด้วยมั้งหน้านี้มันเหมือนว่าน้ำมันขึ้นมาหน่อยๆครับลมมันแรง ก็จะหนุกหน่อยผมว่าก็หนุกดี สนใจก็มากันได้นะครับแต่ใครมาลงอย่างนี้ก็ต้องพายเรือกันได้โอเคประมาณนึงครับว่ายน้ำเป็นอ่ะ น่าจะอยู่ได้แล้ว มันก็ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นนะแต่ผมถือกล้องไงมันก็เลยดูอันตรายไปหน่อย
ไม่อันตรายจริงหรือเปล่า ยังไม่เห็นทางข้างหน้า
ไม่หรอกไม่มีหรอกอันตรายอ่ะ ขึ้นอีกแล้วนะครับทุกคน ดีๆนะครับ เป็นไรไหมนะเขาเป็นไรไหมนะ ไอ้เหี้ยข้างล่างหินเต็ม ไอ้สัตว์เฮ้ย
โอเคทำตัวลอยแล้วทำตัวลอยแล้ว
เอาเท้าใต้ด้วยนะ
ลอยมานะลอยมา
เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว ไม่มีหรอกอันตรายอะ สวัสดีครับทุกคน อันนี้คือ หลังเราไปล่องแก่งกันนะครับ เรามาอาบน้ำกันให้มันสดชื่นกันหน่อย ล่องแก่ง เดือดมาก
ใช่
เดือดจริง
รอบนี้เดือด
เจ็บตัว เห็นเขาบอกว่ามันเพราะว่าเขาปล่อยน้ำจากเขื่อนมาด้วย มันก็เลยน้ำแรงครับ
ใช่
แต่ก็มันนะครับ ก็เจ็บตัวนิดหน่อยได้แผลมันตรงนิ้วนิดนึง
เป็นแผนความภาคภูมิใจฮะ
ไหลไปกับน้ำอะไหลกับน้ำแบบ โอ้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 
ของกูไม่ใช่เป็นแผลก็จะเป็นรอยช้ำ
ครับการล่องแก่งวันนี้นะครับ ที่หนานพัทลุงนะครับ อย่างแรก มันหนุกตรงเพราะมันอันตรายนิดหน่อยครับหนุกตรงเพราะอันตรายมันก็อันตรายขนาดนั้นอ่ะมันก็มาได้ครับทุกคนครับ
อืมมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้นก็จริงเขาก็มีพวก
แต่ก็เจ็บตัวนิดหน่อยฮะถ้ามันอยู่ที่จังหวะมันผมก็อธิบายไม่ถูกกันแต่มันก็แอดเวนเจอร์หน่อยๆมึงรู้สึกไงกับล่องแก่งดีกว่า
ดี อ่ะ
รู้สึกไงกับล่องแก่ง
สนุกดีมันดีถึงจะเสียวๆหน่อยตอนเรือมันคว่ำก็เถอะ คว่ำสามรอบปะวะ สามใช่ไหมเออก็ถ้าใครสนใจมาก็
สามรอบ
ต้องลุ้นๆกันว่าจะได้เจอตอนน้ำแรงหรือน้ำไม่แรง แต่ว่ายังไงก็สนุกเหมือนกัน น้ำเย็นๆสบาย
ครับ ตอนนี้ข้างๆเขาเปิดคาราโอเกะร้องกันแล้ว
ๆใช่
<laughs> ยังไงนะถ้าใครสนใจนะครับ มาล่องแก่งที่หนาน พัทลุงนะครับ ก็มาได้ครับ แต่จริงมันมีหลายหนานเลยนะผมว่า
มันอยู่
search หามันน่าจะขึ้นหลายอย่างอยู่
อืม
แต่ยังไงหนานพัทลุงครับ ผมจะขึ้น location ไว้ให้ใต้คลิปครับ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะครับงั้นตอนนี้ผมก็ขอตัวไปรับประทานอาหารกันนะครับ กับ ญาติๆที่มากันครับ อาจจะ ตัดไป วันพรุ่งนี้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเสียงร้องคาราโอเกะดังอาจจะเป็น insert แทนอะไรอย่างนี้ ก็รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนเช้าทำอะไรครับ ครับ
เช้าเหรอ
ใช่ครับทำอะไรครับ
เช้าจะไปกินข้าวครับ
กินข้าว
แล้วก็เตรียมเก็บของออกกลับบ้านเหมือนเดิมครับ
กลับบ้านใครครับ
ระหว่างทางเราคงไว้ตลาดแล้วมั้งครับ
ต้องดูกันอีกทีนะฮะ
ใช่ครับ
อยากเห็นอาหารนะครับพาไปดูหน่อยนะครับ จะขึ้นภาพอินเสิร์ตให้กัน
ได้ครับ
ขอตัวไปกินข้าวก่อน ช็อตนี้ก็ตัด
เอาเลยครับทำท่าอะไรก็ได้ครับเอาเลยครับ ขยับไปเลยครับขยับไปเลยครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่เราไป
โอ้
ล่องแก่งหนานพัทลุงนะฮะ แล้วเราก็กำลังที่จะมุ่งหน้าไปต่อที่บ่อน้ำร้อน
ครับ ใช่ครับเขาชัยสนครับ
ที่ไหนครับบ่อน้ำร้อน
เขาชัยสนครับ
เขาชัยสิงห์ใช่ไหม
ใช้สน
ใช่ชัยสน
เขาใช้สน
เขาชัยสน
ใช่
อยู่ห่างจากที่นี่เยอะไหมครับ คุณเติ้ล
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ไม่เยอะเหรอ
ไม่เยอะ
อืม
มันมีนะมันมีทั้ง ไอ้บ่อน้ำร้อนน้ำเย็นนะที่นั่นนะ
อ๋อ
มีบ่อน้ำร้อนแล้วก็มีบ่อน้ำเย็นมันอยู่ใกล้
น้ำเย็นด้วย
อ๋อ
กันนั่นแหละ
อ๋อครับ
มีเรือขี่ด้วย
ก็นั่นแหละบ่อมีบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำเย็นบ่อน้ำร้อนก็แช่เท้าได้บ่อน้ำเย็นก็มีขี่เรือเข้าไปถ้ำได้ใช่ไหมฮะนะครับก็ เดี๋ยวก็ นั่งรถรอไป ว่าจะไปถึงแล้วจะเป็นบรรยากาศเป็นยังไงก็รอติดตามชมครับ
อ่า
ดิจ้าตอนนี้เราก็ถึงที่ถ้ำน้ำเย็นเขาชัยสนแล้วนะครับ มีลิงตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งด้วยเดินไปไม่น่าจะมีลิงมั้งเนี่ย
ใช่ ไม่เห็นลิงเลย
นะครับ เห็นเขาบอกว่าที่นี่มีลอด มีพายเรือเขาจะพายเรือลอดถ้ำกันด้วยแล้วก็มีชมถ้ำ ข้างในก็มีครับ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นยังไงต้องเดี๋ยวต้องลองไปเข้าไปสอบถามเขาอีกทีนะครับ แต่โดยรวมแล้วดูจากข้างนอกก็รู้แล้วแบบแม่งโคตรสวยอะ ดูดิ เขาอย่างสุด ดูหน้าลิงก็รู้แล้วว่ามันสนุกอ่ะดูดินะ
เหรอ
ตื่นเต้นนะ
ยิ้มแฉ่งเลย
ดูเหรอ
นั่นแหละครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าข้างในอ่ะมันจะแบบ สวยงามขนาดไหน
จะเฟี้ยวขนาด
ผมอยากรู้แล้วครับไป ไป ครับคุณผู้ชมครับที่นี่นะครับก็มีให้นั่งเรือชม ถ้ำน้ำเย็นด้วยนะครับซึ่งข้างในก็จะเป็นยังไงก็ไม่รู้จะเย็นอย่างชื่อหรือเปล่านะ
ใช่ค่าเช่า
ค่าเช่า
ค่านั่งเรือที่นี่เท่าไหร่
ค่านั่งเรือ4 คน200นะครับ
200
ตกคนละ50
ก็หารกันก็50ครับ
เออตกคนละ 50 สี่คนนี้มีใครบ้างครับแนะนำหน่อยครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็มี
ครับเจอแล้วครับ
เจออีกแล้ว
ครับแล้วชื่อเติ้ลครับ
เติ้ลฮะ
ครับแล้วก็มีน้องอีกคนนึง
ชื่อปานครับ
ปานครับ
แล้วก็มีนะที่ถือกล้องนะครับ
ครับ ชื่อหนุ่ยครับ
ครับ
โอเคครับ
ก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็รอพนักงานเข้ามา
ใช่
บริการเขาคือเรานั่งเรือนะครับเราไม่ได้พายเองนะครับเรา
อืม
จะมีพนักงานเขาคอยบริการพายเรือให้แล้วเผลอๆเขาน่าจะ
อืม
พูดอะไรกับเราด้วยแหละ
อืม
เขาน่าจะแนะนำ
เหมือนไกด์อะ
ตามนั้นก็เดี๋ยว
เดี๋ยวรอลงเรือนะจ๊ะ
ถ่ายบรรยากาศให้ดูอืม
เมื่อเวลาผ่านไปสักพักก็จะมีพี่พนักงานมารับพวกเรา4คนขึ้นเรือ มุ่งหน้าเข้าไปในถ้ำ บรรยากาศรอบๆเย็นสบายสมชื่อถ้ำน้ำเย็น ก่อนทางเข้าก็พบกับปัญหาเล็กน้อย คือไฟของพี่ๆบนเรือเนี่ยที่เขาพกมามีปัญหา แต่พวกเราก็พอใช้แสงแฟลชเพื่อจะช่วยกันส่องทาง พวกเราจึงเก็บความสวยงามด้านในให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ
ตอนนี้นะครับเขากำลังเตรียมไฟกันอยู่ครับเพื่อที่จะเข้าไปได้ครับ
ทำไมด้านกันเลยไม่
แต่จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ
นี่
อ้าวเรียบร้อยไฟไม่ติดครับ
ฮะทำไมอ่ะไฟดับไฟไม่มี
ไม่เนี่ยไปนี่
โอเคฮะ
ช่วงทางเข้าแรกๆเนี่ยค่อนข้างแคบ จนต้องเอนตัวนอนกันบนเรืออย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่พอลอดออกมาได้แล้วก็จะเป็นที่โล่งๆพอให้ลุกขึ้นมานั่งได้ ภายในถ้ำจะมีลักษณะหลากหลาย หินแปลกๆทรงแปลกๆมากหน้าหลายตาเลยครับ ตามที่พี่ๆพนักงานว่ากันมา บางคำผมก็ฟังภาษาใต้ไม่ค่อยออก เด่นๆจะมีจุดถ้ำค้างคาว เป็นค้างคาวหนู อาศัยอยู่กันอย่างเยอะเลย พันธุ์นี้กินแมลงเป็นอาหารครับ
โอ้ค้างคาวค้างคาวเต็มเลย
ตั้งสั่งข้าว
โอ้ยหนึ่งสองสองสอง
โอ้ย
ค้างคาว
หลังคาคุณผู้ชม
เวลาเข้ามาเราก็ต้องใช้จินตนาการร่วมด้วยกับทรงหินแปลกๆที่มีอยู่หลากหลาย เช่นฟันปลาฉลามค่อนข้างสวยแล้วก็ดูอันตรายภายในตัวของมันเองเหมือนกันนะ แล้วก็หินรูปร่างช้าง มีตาดูแล้วน่ารักน่ารักดี หินลายโมเสก หินเพชรมีประกายแวววาว สวยมากๆ
หัวใจเพชร
โอ้สวย
เออมันวิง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 แวบแวบแวบเลยอ่ะ
ช่วงเขาเปิดใหม่ๆเขา
มีประกายด้วยอ่ะดูก่อน
โอ้
นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดตั้งปี59 49 49
49 49
นี่หินไอ้นู่น เล็กเลยเล็กเลยเล็กเลย
หินเหล็กไหล
เล็กเลย
เหล็กไหลนะครับคุณผู้ชม
อะไร
ว้าว อันนี้หินแล้ว
ไอ้นี่สายไฟ
เดี๋ยว
<laughs>
จริงๆแล้วนะครับในถ้ำมันมีไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับทุกคน แต่ช่วงที่เรามาดันเกิดปัญหาเล็กน้อยทำให้ค่อนข้างมืดครับ แต่ก็ตื่นเต้นดีครับได้ feel ลึกลับและผจญภัยครับ ระยะทางที่เราเข้าไปนะครับทั้งหมด 350 เมตรนะครับ รวมไปกลับแล้วก็ประมาณ 700 เมตร แต่ขาไปขากลับอะครับเราจะได้เห็นวิวที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นหินนมแพะ คล้ายๆอยู่มั้งหัวใจมังกรโตๆถามว่าเหมือนไหมก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นของจริงครับ ผมว่าถ้ำนี้นะครับก็มีจุดเด่นของมันอยู่นะครับ เพราะว่าถ้ำส่วนใหญ่อะครับจะเป็นการเดินเข้าไป แต่ถ้ำนี้จะเป็นการพายเรือเข้าไป ค่อนข้างสนุกและตื่นเต้นเลยทีเดียวครับ แต่ต้องขอเตือนหน่อยครับ ถ้าใครกลัวที่แคบนะครับ อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับ หากใครผ่านมาแถวพัทลุงนะครับ ก็อย่าลืมแวะที่เขาชัยสนนะครับ นั่งเรือเข้าไปถ้ำน้ำเย็นกันนะครับ น้ำเย็นมากเลย
เย้ มาแล้ว ครับหลังจากที่เราได้ มุดใต้ถ้ำกันมานะครับเราก็จะมาจุดต่อไปเลย จุดนี้เข้าฟรีใช่ไหม
น่าจะฟรีแหละ
จุดนี้ฟรีนะ ถือว่าเป็น ที่นี่ถือว่าดีอย่างคือแบบที่เดียวอ่ะเราสามารถลอดใต้ถ้ำไปเดินดูถ้ำอีกที่หนึ่งแล้วก็มาเนี่ยถ้ำฟรีครับ ก็ที่เราจะเข้ากันนะครับ คือถ้ำเสือคลอด
ครับ
ถ้ำเสือคลอดนะครับ
เสื้อกระโดด
ถ้ำเสือคลอดนะครับ ข้างในจะเป็นยังไงก็ไปดูกันครับ
ทุกคนอยากให้เข้าไหม ขอ100ไลค์
เกินไปเกินไป
ไม่ใช่เหรอ
อย่า ไม่ถึงไม่อยากให้เข้าก็เข้าอยู่ดี
ไปดูกันว่าถ้ำเสือคลอดมันเป็นยังไงครับไป
ไป
โหขึ้นมาแม่งโคตรสวยเลยว่ะ
ไปล่างดีกว่านะมันเป็นที่นั่งอ่ะ ไปเล่นล่างอ่ะ
เฮ้ยแต่สวยมากเลยมุมแม่งแบบแฟนตาซี
มา อุ้ยเย็นมากครับทุกคน
ข้างล่างมันถ้ำเหรอ
มุมแบบแฟนตาซีจัดๆเลยข้างบนอ่ะอันนั้นเหมือนเป็นจุดถ่ายรูปมั้งเอาไปชมวิวบน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวเราลงข้างล่างก่อนลองไปดูว่ามีอะไรนะครับ อ๋อนี่ถ้ำเสือนะครับ
ก็คือมี
ก็คือแต่ก่อนน่าจะมีเสืออยู่ข้างในแหละครับไม่กลับนะลูก นี่นะครับ
คอเมาเลย
อืม หนึ่ง สอง สาม อ๋อกว่าวิดีโออยู่นี่หว่าคนหนึ่ง
เขาแต่โดยรวมนะครับที่นี่นะครับถ้ำน้ำเย็นเขาชัยสน
เออ
นะครับก็โดยรวมแล้วผมชอบนะครับคือมันมีที่ คือจุดเดียวอ่ะมันมีที่เที่ยวทั้ง3จุด มีไปถ้ำเสือที่ไปเที่ยวถ่ายกันนะครับแล้วก็
ถ้ำเสือคลอด
มีไปลอดถ้ำอีกลอดถ้ำน้ำเย็นก็จะมีอีกถ้ำหนึ่งครับที่เราต้องเสียตังค์200เดินครับ
ถ้ำ เออ
ซึ่งถ้ำนั้นผมว่าอาจจะสวยมากเลยก็ได้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ต้องแบบทุกคนอาจต้องลอง search หาอะไรอย่างเงี้ยดูนะครับ
แต่ที่เรามาตอนนี้คือไกด์เขาไม่มีไกด์นำพวกเราไป
มันไม่มีไกด์ด้วยแหละเขาเลยไปไม่ได้เลยพาเราไปไม่ได้นะครับ
อ่า
ครับแล้วก็มีจุดถ่ายรูปครับจุดถ่ายรูปตรงแถวเจ้าแม่นาคีนะครับก็ตรงนั้นสวยมากเลยครับมีน้ำตกมีสะพานเขาจัดไว้ค่อนข้างดีนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวดีครับ โอ้โห เป็นไงต้อนรับนักท่องเที่ยวดีไหม ต้อนรับนักท่องเที่ยวดีไหม
ดังเปรี้ยงป้างเลยครับจังหวะนี้หลังจากนี้น่าจะเป็นงานวัดมั้ง
เดี๋ยวน่าจะต้องงานวัดตอนเย็น
ใช่ครับ
เอองานวัดตอนเย็นจะไปดูว่ามี ที่แถวนั้นมีอะไรบ้างมีกิจกรรมสอยดาวมีลำโนราใช่ปะ เออ
มโนรา
ใช่ครับ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูครับก็ จบเพียงเท่านี้สำหรับ เขาชัยสน
นะครับก็ระหว่างนี้คงไปนั่งรถแล้วก็กลับแล้วครับ
ครับ ใช่ฝนตกแล้วครับตอนนี้
ไปเปลี่ยนเสื้อไปเที่ยววัดต่อ
ใช่ บ๊ายบายครับ
เจอกัน
เจอกัน
เอาละครับ
เอาละ
เอ้ย ไอ้ วายวันนี้เรากำลังไปออกลงเลกันครับ
มาละหน้าชัดเลยตอนนี้
แดด
ยอเหรอ
นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมน้ำครับว่าอยากรู้ว่าจืดไหมลองชิมน้ำนะครับ
เออ